ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชมวิธีหล่นเต้าเจี้ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำกะทินะคะ หัวกะทิแล้วก็ใส่หมูลงไป เราจะ ทำเต้าเจี้ยวหลนนะคะ ทำเต้าเจี้ยวหลน กะทิแล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ วิธีทำเต้าเจี้ยวหลน ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วก็เอาหมูไปผัด หมูผัดลงไป
ใส่เลยไหมเนี่ย ใส่เลย
เต้าเจี้ยวหลน อันนี้เป็น
เจียว
เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวเราซื้อเป็นกิโลเลยนะคะ เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเต้าเจี้ยวหลนสูตรนี้นะคะ ก็จะมีกะทิแล้วก็มีหมูแล้วก็มีเต้าเจี้ยวนะคะ นะ อ่า แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไป เต้าเจี้ยวหลนรสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ อืม เจี้ยวหลน เน้นกะทินะคะ ใส่กะทิให้หอมเลยนะคะ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวที่เขาทำนะคะ แล้วก็ขายเป็นกิโลนะคะเพื่อนๆ หอมหอมแล้วนะคะ ตอนนี้ เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ เติมน้ำกะทิ
เอ้ยตุ๊กแก
ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใส่เต้าหู้ทอดนะคะแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่
ใหญ่ ใส่พริก
แล้วก็พริกนะคะพริกใหญ่นะแล้วก็อันนี้เป็นต้นหอมผักชีนะคะที่เราจะใส่ไปใน อ่า เต้าหู้นะคะที่เราจะใส่ไป เต้าเจี้ยวหลนนะคะอันนี้เป็นเต้าหู้ทอดเนาะ ใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะ ค่ะตอนนี้เต้าเจี้ยวหลนเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะ
อืมหวานมากหวานมาก
ชิมรสชาติ หวานนิดๆใช่ไหมคะ
จ้ะ
ออกหวานนิดๆนะคะเต้าเจี้ยวหลน กะทินะคะก็จะมีหมูกะทิเต้าเจี้ยวนะคะเราก็เคี่ยวลงไปตรงนี้นะ
ขนาดเป็นอะไรใส่เป็นน้ำปลาเลยไม่ใส่
เต้าเจี้ยวหลน
เอาเอาเอา
เพราะว่าเต้าเจี้ยวเนี่ยมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะการทำต้องระวังนิดนึง มีรสจะเค็ม
ใส่เครื่องนี้เนาะ
จะเค็ม จะเปรี้ยวนะคะเราก็จะใส่หวานนิดนึงใส่น้ำตาลไป
ใส่เครื่อง
การทำเต้าเจี้ยวหลนสูตรง่ายๆนะคะ
เอาเคี่ยวหน่อยเคี่ยวแข็งหรือว่า ฮะเดี๋ยวเคี่ยวอีก
ค่ะ
แข็งเออเคี่ยวยังแข็งเคี่ยวไป เดี๋ยวเคี่ยวอีกหน่อย ไม่เดี๋ยวใส่อันนั้น
เต้าเจี้ยวหลนนะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะให้ ให้ยุ่ยนะ อ่า อ่า เต้าหู้ทอดนะคะใส่เต้าหู้ทอดลงไปแล้วนะคะสูตรนี้รับรองอร่อยแน่นอนนะคะ อ่าแล้วก็หัวหอม หอมใหญ่นะคะใส่หอมใหญ่ลงไป รับรองสูตรนี้อร่อยแน่นอนเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยแน่นอน
เต้าเจี้ยวตักใส่
อ่า แล้วก็เป็น
ใส่เลยนะ
พริก เห็นไหมคะสูตรนี้รับรองสูตรทำขายเลยนะคะ ไม่ห่วงสูตรนะคะสูตรนี้นะใครจะทำขายได้เลยนะคะ เต้าเจี้ยวหลน
น้ำหน่อย อ๋อกะทิ กะทิหน่อย เติมหัวกะทิ
ใส่หัวกะทิลงไปหน่อยยังไม่เข้มข้น
ก็
สูตรของเราเข้มข้นเลยนะคะขายดีมากๆเลยสูตรนี้ โอเคเลยโอ้ยน่ากินมากๆเลย เต้าเจี้ยวหลนสูตรทำขาย ชิมรสหวานนิดๆ
ใส่หวาน
ได้ไหม
หวานนี่ไม่ได้ใส่เปรี้ยวใช่ไหม มีเปรี้ยวใส่หวาน มีเปรี้ยวใส่หวาน
เปรี้ยวหวานนะคะออกหวานนิดๆนะคะค่ะรสชาติจะเปรี้ยวหวานนะคะอ่า
เอาหมดไหม
ออกเปรี้ยวหวานนะคะ รสชาติของ
ลองกินดูเลย
อ่าถ้าหวานแล้วก็ใส่มะนาวไปนิดนึงนะคะ
ถ้ารสเป็นเต้าเจี้ยวชาวบ้านคือออกเปรี้ยว
แต่เค็มนี่เราไม่ต้องเพราะว่าเต้าหู้เนี่ยจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ
ไม่ใช่ค่ะเต้าเจี้ยวเป็นเต้าเจี้ยว
อ่าโทษทีนะคะเต้าเจี้ยวนะคะจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะ เต้าเจี้ยวรสเค็มอยู่แล้ว
เอาอ่ะเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟได้
ปิดแก๊สเลยนะคะ
อ่ะปิดไฟ